สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วินนี่ ไดอารี่ค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยว เมืองโบราณค่ะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้เข้ามาซื้อตั๋วและด้านหน้าค่ะ ตั๋วก็ ผู้ใหญ่ 400 เด็ก 200 ค่ะ อันนี้ด้านหน้าค่ะ จักรยานไม่ต้องเช่าค่ะ จักรยานรวมในบัตรแล้วค่ะ อันนี้ให้ดู ภาพข้างหน้าก่อนค่ะ ดอกไม้สวย ก็จะมีลมหน่อยค่ะ จักรยานไม่ได้เช่าค่ะ
หน้ากากอนามัย
อันนี้รับจักรยานได้เลย
เว้นระยะห่างระหว่างกันตามป้ายสัญลักษณ์
ซื้อตั๋วเข้าไป
และโปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดขอบคุณค่ะ
ถ้าเป็นรถกอล์ฟก็เช่าค่ะ
Welcome to Muang Boran. The pandemic of the COVID-19. Visitors must observe the COVID-19 protocols provided at the entrance ticket counter. We reserve the right for clean and healthy visitors. Please wearing a face mask and keep physical distancing at all times during visiting.
ขี่จักรยานก่อน เข้ามาข้างในก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะ อันนี้ข้างในค่ะ เราก็จะถีบจักรยานเข้าไป อากาศก็ดี ลมก็ดีค่ะ ของที่ระลึก มีร้านขายของ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ อันนี้ตรงนี้ไม่มีชื่อก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเจดีย์ของอะไรน่าจะเป็นช้างนะคะ ให้ดูความงามของเมืองโบราณค่ะ อากาศดีมากค่ะ ลมสบายค่ะ ถ้าถีบจักรยานก็ดีเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนถ้าอยากจะออกกำลังกายหรือมา พักผ่อนก็มาได้นะคะ อากาศดีถีบจักรยานได้ออกกำลังกายด้วย จักรยานไม่ต้องเสียตังค่ะเสียแต่ค่าบัตรเข้าชมค่ะ ก็ได้จักรยานฟรีค่ะ ได้ถีบฟรี พระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ดูความงาม ของเมืองโบราณค่ะ เราต้องไปทางนู้นอ่ะ สวย
ข้างหลังฝั่งนี้เราจักรยาน
ที่เขาจำลองมาสวยๆ ลมก็จะแรงค่ะวันนี้
อันนี้พี่ต้นไม้นี่ด้วยเนี่ย รูปข้างหลังเนี่ย ต้นไม้เนี่ย
ธรรมชาติสวยงามมากค่ะ ปั่นจักรยานสบายพักผ่อน ขนาดแดดร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนค่ะ อากาศสดชื่นมากค่ะ มันก็จะมีรถกอล์ฟให้เช่า ทางเข้าตลาดโบราณ
ก็ถ่ายข้างในดิ
ไปเข้าไปดูว่าเขาขายอะไร พี่เข้าไปดูว่าเขาขายอะไรมั่ง
มีทุกอย่างนะพี่
มีทุกอย่างในนั้นว่าเขาขายอะไรมั่งในตลาด
นี่ไงที่เขาบอกนี่ บ่อน้ำร้านขายยาร้านค้าของเก่าร้านทองร้านขนมจีนมีทุกอย่าง
ใช่เขามีทุกอย่าง
เข้าไปดูไป
เขาไปดูเอาจักรยานเข้าไปได้
อืม จูงไปก็ถ่ายไป ที่จะจอดไว้นี่ก็ได้ เอาของออกไปจอดแล้วเดี๋ยวออกมา
ใช่ เข้าไปดูชมตลาดเลยค่ะว่าเขาขายอะไรมั่ง อันนี้เป็นร้านชุดไทย ร้านให้เช่าถ่ายรูปค่ะ ให้เช่าถ่ายรูปชุดไทย ก็จะเดินดูชิลๆสบายๆคนก็ไม่มีค่ะ คนเงียบดีค่ะสงบ บรรยากาศน่ามาเดินพักผ่อนมากเลยค่ะ ขนาดแดดร้อนนะยังลมสบายเลยค่ะ ลมเย็น หมวกนั้นใบเท่าไหร่คะ
หมวกใบใหญ่ๆ100เดียวค่ะ 80ก็มี
อ๋อ 180ก็
ค่ะ
พอที่จักรยานมาก็เป็นทางเข้าตลาดโบราณค่ะ ก็จะมีของขายแต่ช่วงแต่โควิดนี่ของขายไม่ค่อยเยอะนะคะ อันนี้เป็นโรงละครค่ะ พอเข้ามาข้างในแล้วก็จะมี นี่บ่อบัวตรงนี้นะคะดู สวยงามมากค่ะ มองจากมุมนี้ สวยค่ะ เป็นของโบราณทั้งนั้นเลยสามารถขับรถเข้ามาข้างในได้นะคะ เราไม่ขับรถมาเราก็ ขี่จักรยานเข้ามาค่ะจักรยานฟรีค่ะ มองไปไกลลูกหูลูกตาอากาศดีสวยค่ะ นี่จะแพลนให้ดูนะคะ ในซุ้มจะเข้าไปข้างใน อีกรอบหนึ่งค่ะ ยังเข้าไปได้อีกตั้งเยอะเลยค่ะระยะทาง เที่ยวแบบสบายๆต้องเมืองโบราณค่ะ สมุทรปราการค่ะ ช่วงโควิดนะคนไม่มีค่ะคนน้อยอากาศบริสุทธิ์ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปเบียดคนอื่น ให้ดูความโบราณ ที่เขาไปดูข้างในไปดูอันเรือที่เขาแกะสลัก ปราสาทก็สวย ปราสาทไม้ ดูความงาม ไม้แกะสลัก ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เสียงลมจะรบกวนนะคะ เพราะลมมันแรงค่ะ ขออภัยค่ะ ดูความงามงานฝีมือสวยมากค่ะ งานแกะสลัก ข้างในนี้มีแต่ของสวยๆค่ะ ของโบราณสวยๆทั้งนั้นค่ะ เราขับรถมาสามารถขับได้ทั่วเลยค่ะ ขับเข้าไปข้างในได้ สวยมากๆ งานประติมากรรมที่เมืองโบราณ แกะสลักไม้ก็สวยค่ะ